โอ้ยเข้าได้ไหมเนี่ย โดอะไรวะ ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็อยู่กับ
ให้พี่ยิงครับหรือครับยิงพี่
สิบสองเทล ให้นันยิงดีกว่าอ่ะเอาปืนกับเอ้ยธนูกับกากเด้อ วันนี้จะมาลองอาวุธ
ธนูทับ
เอ้ย
ธนูทับกักสุดนะ
ลองอันนี้นะครับ เออเพชร ประดับเพชรนะครับ เพชรต้องคำสาปมา ลองยิงดิ
เนี่ย ถอดชุดกับของทิ้งกัน
โอ้โอ้โห <laughs> คนนี้เจ็บแสบครับ
ไม่เกี่ยวนะ
เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยมันเข้าเยอะ มันเข้าเยอะ คืออ่ายิงยิง นุ่งกากากมีไหมเนี่ยธนูกากาก
นี่คือบวกตีน้อยสุดแล้วนะบวกตีสิบสาม
ให้มันเข้าเยอะจังวะ
ธนูจุ๊บบวกตีสิบห้านะ นี่คือไม่นับเรื่องแรป
แม่งโคตรแรงอ่ะ นี่ทำไมมันไม่มีอะไรเลย หกเปอร์เซ็นต์ คือยังไงวะ สลับกันยิงแม่งเลยครับ
ดิ่ง
เราก็งงกับประดับนี้มากเลยนะครับ คือเหี้ยอะไรวะ
เฮ้ยเดี๋ยวสิพี่ไม่มีตัวฮิวเฮ้ย
คืออะไรวะ ประดับอะไรของมันวะ
ทำอะไรได้อะเอาเอา
มันบอกโอกาส หกเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยสามสิบ ดี เอ็ม จี ใช่ปะ เมื่อโดนโจมตี
ยิงโดนแก
มันคืออะไรอ่ะ
ธนูเฮ้ยมีโอ้ท็อปวุฒแฟร์ก็บวกตีสิบแปดเลยนะ
โอ้โห เยอะจังวะ
อันนี้บวกตีน้อยสุดนะบวก
อ่ะ แล้วเราไปลองธนูเลยดีกว่าครับ อ่ะ เราจะมาดูนะฮะ ธนูกา อาวุธ DM นะครับ ย่อของเขานั่นเองนะฮะ นี่นะครับ ของกาก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนของตัวอื่นเดี๋ยว จะขึ้นโชว์ทีหลังนะครับ
ก็เหมือน
ก็บวกประมาณนี้แหละครับ
บวกข้อเหมือนกันทุกอัน
เหมือนกันทุกอันนั่นแหละครับ แต่จะมีความสามารถที่โหดร้ายมากนะฮะ อ่ะลองลองครับ โอ้ นี่แหละครับ <laughs> ผมนี่เจ็บแสบครับ
นัดเดียว
โอ้โห ยังโหดนะ นี่นะคือธนูความสามารถ เอ้ย ธนูแห่งความมืดนะ มันทำมาจากอะไรวะแป๊บนึงแป๊บนึง
ได้แค่นัดเดียวเองนะฮะผมผมไม่ได้ทำเลย ประดับอะไรไม่ได้ใส่ใส่แค่สัตว์รองเท้าแล้วก็ธนู
ก็นี่แหละครับ อืม ก็ ค่อนข้างดีนะครับ แต่ข้อเสียก็คือแม่งลบทุกอย่างนะครับ ลบตีหกสิบหก
เฮ้ยถ้าแพ้มันก็จริงแล้วนี่
ลบตีหกสิบหกและทุกอย่างและอันอื่นมันก็จะลบสิบสามนะครับ น่าเอาให้ตายเลยนะ
ตีเกียร์ อ่าตีกันเหรอ
นะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับอาวุธก็ ยึดเป็ด ยังถือว่าดีนะ โอ้โหโอ้โหผมนี่ยอมแพ้ ไปแล้วครับจุ๊บจุ๊บ